สวัสดีค่ะเพื่อนร่วมทางทางจิตวิญญาณทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Infinite Soul Message นะคะ วันนี้เราอยู่ในหัวข้อ กุญแจสำคัญในการกระตุ้นและเปิดจักระตาที่ 3 หรืออัจนานั่นเองนะคะ แก่นแท้ของจักระที่ 6 หรืออัจนา ความชัดเจน ความจริง และความสามัคคี มักถูกเรียกว่าที่พำนักของตาที่ 3 จักระที่ 6 หรือเรียกกันว่าจักระอัจนา ที่ที่สัญชาตญาณและจิตสำนึกเหนือธรรมชาติ มีความสำคัญเหนือกว่าตรรกะทั่วไป เมื่อศูนย์จักระที่ 6 นี้เปิดอยู่ คุณสามารถมองเห็นหัวใจและจิตวิญญาณของผู้อื่นได้อย่างชัดเจน หรือเข้าไปในหัวใจของคุณเอง ด้วยความรู้ที่อยู่เหนือความจำเป็นในการพูดถึงความจริง หรือภูมิปัญญาต่างๆ จักระตาที่ 3 ยังช่วยให้คุณสัมผัสได้ถึงกระแสการสั่นสะเทือน และสารตั้งต้นของแรงสถานการณ์ เมื่อความสามารถนี้ถูกกระตุ้น คุณจะมีความสามารถในการเห็นว่าทิศทางในอดีตมีอิทธิพลต่อการเลือกในปัจจุบัน และศักยภาพในอนาคตที่พวกเขาชี้ไปอย่างไร การให้เหตุผล ไหวพริบ ความเป็นธรรมชาติ และความยืดหยุ่นทางจิตใจ ล้วนได้รับการพัฒนาอย่างสูงในระดับจิตใต้สำนึกนี้ ซึ่งคุณสามารถแยกแยะระหว่างความเป็นจริงที่ดูเหมือนจะเป็นและสิ่งที่จำเป็นด้วยจักระตาที่ 3 คุณจะอยู่เหนือความสามารถปกติ และสามารถมองเห็นผู้อื่น สถานการณ์ในชีวิต และตัวคุณเองการดำรงชีวิตที่ถูกต้องและความจริงจะนำพาหางเสือของวิญญาณของบุคคลที่อาศัยอยู่จากการรับรู้วิวัฒนาการของจักระที่ 6 สำหรับผู้ที่เดินทางบนเส้นทางนี้ ข้อความสากลของความจริงที่สูงกว่า คือเลนที่พวกเขามองชีวิตและชี้แจงการรับรู้ของพวกเขา ส่วนหนึ่งของสภาวะของการตื่นขึ้นของจักระที่ 3 ที่มีสติสัมปชัญญะก็คือความสามารถในการแยกแยะว่าอะไรเป็นประโยชน์และเป็นประโยชน์ต่อมนุษยชาติและสิ่งมีชีวิตอื่นๆและอะไรที่เป็นอันตรายต่อใครหรืออะไร เมื่อไหร่และด้วยวิธีใดโดยเฉพาะการใช้การรับรู้จักระอัจนานี้อย่างสร้างสรรค์เป็นอัญมณีแห่งการดำรงชีวิตที่ถูกต้อง ซึ่งมักถูกมองว่าเป็นองค์ประกอบหลักทางเส้นทางจิตวิญญาณ จักระที่ 6 หรืออัจนาวลีสำคัญก็คือสัญชาตญาณ การทำสมาธิและการตระหนักรู้ในตนเอง ความชัดเจนทางจิตใจและอารมณ์ ความจริง ผสมผสานความรู้ การแสดงและความรู้สึก ปรับสมดุลและบูรณาการคุณสมบัติ ผู้ชายและผู้หญิง ตำแหน่งทางกายภาพก็คือจุดระหว่างคิ้ว กึ่งกลางหน้าผาก ต่อมไร้ท่อ ต่อมใต้สมองหรือไพเนียล ไวต่อแสง ควบคุมการนอนหลับและการตื่น ลิงก์ทางโหราศาสตร์เกี่ยวกับจักระตาที่ 3 ก็คือดาวเสาร์ วันในสัปดาห์ก็คือวันเสาร์ นอกจากนี้จักระตาที่ 3 มักจะถูกเรียกว่าเป็นที่พำนักของคณะนั่งสมาธิ มันรวบรวมมนต์ฮัมซา ซึ่งเป็นภาษาสันสกฤตสำหรับหงส์นกที่เคารพนับถือ ซึ่งกล่าวกันว่าสามารถแยกแยะความจริงออกจากความเท็จได้ ในขณะที่มันบินไปยังสถานที่ที่คนธรรมดาไม่สามารถเข้าถึงได้ เช่นเดียวกับที่ไม่มีใครเห็นไฟฟ้า หรือไมโครเวฟเวลาที่เราใช้งานนั่นเองนะคะ หรือเช่นเดียวกับสุนัขหรือกวาง ที่สามารถได้ยินเสียงมากมายที่หูมนุษย์ไม่สามารถได้ยิน เสียงฮัมภายในที่ละเอียดอ่อนของมนต์นี้ ไม่เคยได้ยินโดยคนจำนวนมาก ที่อาศัยอยู่ในจักระล่าง เป็นส่วนใหญ่ทั้งหมด แต่ปรมาจารย์ของศูนย์จักระอัชนาที่ประกอบอาชีพที่ถูกต้อง สามารถก้าวข้ามขีดจำกัดของความคิดเชิงตรรกะได้ โดยการนั่งสมาธิบนจักระที่ 6 และเปิดตาที่ 3 และจิตใจสู่คุณสมบัติสากลของใยแห่งชีวิตที่เชื่อมโยงสิ่งมีชีวิตทั้งหมดด้วยกันบุคคลยืนอยู่บนธรณีประตูของประตูแห่งความเป็นหนึ่งเดียวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเขาหรือเธอสามารถกลายเป็นพาลามาฮามซา ผู้ที่อาศัยอยู่ในจิตสำนึกสูงสุดได้ สำหรับคนส่วนใหญ่ การพัฒนาความสามารถของจักระที่ 6 มักจะเกิดขึ้นตามความต่อเนื่องของการเติบโต การพัฒนาดังกล่าวมีรูปแบบที่แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับเส้นทางที่แต่ละคนเลือก มีเพียงไม่กี่คนที่พร้อมที่จะพัฒนาพลังจักระที่ 3 โดยธรรมชาติ แต่พวกเราส่วนใหญ่ต้องฝึกเทคนิคการทำสมาธิ เพื่อปลดปล่อยจิตใจจากสายโยงทางโลก และทำงานอย่างจริงจัง เพื่อปลุกศักยภาพของจักระอัชนาที่อยู่เฉยๆ เพื่อสัมผัสกับของขวัญของการใช้มากกว่าประสาทสัมผัสทั้ง 5 ของเรา ความสามารถและความเป็นไปได้ของจักระที่ 6 โอกาสในการปลุกจักระอัชนาและการใช้ความสามารถในเชิงบวก ข้อ 1 ก็คือการใช้สัญชาตญาณตาที่ 3 นะคะ ข้อ 2 ก็คือรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกับผู้อื่น ข้อ 3 ได้ยินผู้อื่น ข้อ 4 รับรู้ความสมบูรณ์ของชีวิต ข้อ 5 ได้เห็นและได้สัมผัสภายในของตัวเอง ข้อ 6 แจ้งเตือนและรับทราบ ข้อ 7 ได้ยินข้อความจากร่างกายของตัวเอง ข้อ 8 แตะเข้าไปในภูมิปัญญาภายในที่ลึกซึ้ง ข้อ 9 ใช้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับผู้อื่น เพื่อการสื่อสารที่ลึกซึ้งหรือมีความหมาย ข้อ 10 แยกออกจากความภาคภูมิใจที่เกี่ยวข้อง ข้อ 11 จิตสำนึกที่กำลังพัฒนา อุปสรรคในการปลุกจักระอัจนาและการใช้ความสามารถเชิงลบ ข้อ 1 ก็คือต่อต้านสัญชาตญาณมีเหตุผลที่เข้มงวด ข้อ 2 มองว่าคนอื่นแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง ข้อ 3 ได้ยินผู้อื่นผ่านความกังวลของตัวเอง ข้อ 4 ฟุ้งซ่านด้วยรายละเอียดต่างๆ ข้อ 5 มีกำแพงภายในที่แข็งกระด้าง ความจริงที่หลอกลวงตัวเอง ข้อ 6 ชวนฝันไม่ค่อยอยู่ที่นี่ ข้อ 7 ละเว้นข้อความจากร่างกายของตัวเอง ข้อ 8 มีส่วนร่วมในการคิดที่เลอะเทอะ การกระทำที่โง่เขลา ข้อ 9 ใช้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับผู้อื่น เพื่อประโยชน์และผลประโยชน์ส่วนตัวของพวกเขา ว่ากันว่าคุณสมบัติของจักระอัจนาอาจจะรวมถึงการพัฒนาสิทธิ พลัง เช่น ญาณทิพย์ ความสามารถในการมองเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นที่อื่น ความสามารถในการออกจากร่างกายของคุณ ในขณะที่ยังคงมีสติแล้วกลับมา การเดินทางของดวงดาว และพลังในการสื่อสารกับผู้ที่ล่วงลับที่อยู่อีกด้านหนึ่ง ในขณะที่แง่มุมดังกล่าวของจิตใต้สำนึกของจักระตาที่ 3 อาจจะดูเกินชีวิตหรือเกินปกติ หรืออาจจะดึงดูดใจคุณหรือไม่ก็ได้ สิ่งที่สำคัญคือการควบคุมพลังงานของศูนย์ที่สูงกว่านี้ ด้วยความพยายามอย่างต่อเนื่อง คุณสามารถเรียนรู้ที่จะใช้มันเพื่อสัมผัสกับสภาวะของสติ ซึ่งคุณเพิ่มความสามารถในการปลูกการรับรู้โดยตรงของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือการกระทำในลักษณะที่เป็นประโยชน์และรักษาคุณและผู้อื่น เส้นทางจิตสำหรับการทำงานจักระอัจนา ด้านสว่างของจักระตาที่ 3 ของขวัญและจุดแข็ง สัญชาตญาณที่ทะลุทะลวง ค้นหาความงามในแต่ละช่วงเวลา สัมผัสถึงความไม่มีที่สิ้นสุด และตอบสนองด้วยความรู้สึกสั่นสะเทือนของขอบเขตระหว่างตนเองและผู้อื่น จักระตาที่ 3 สามารถปรับแต่งพลังงานจากจักระอื่นได้ หากพลังงานจากจักระหนึ่งแข็งแกร่งมาก จนเอาชนะพลังงานจากอีกจักระหนึ่ง จักระตาที่ 3 สามารถให้ความสมดุลระหว่างกันได้ ด้วยวิธีนี้มันเหมือนหอควบคุมสนามบินที่ช่วยให้จักระอื่นๆทำงานได้อย่างกลมกลืนกัน บางครั้งจักระอัจนาแบบเปิดสามารถมอบอำนาจให้กับบุคคลมองเข้าไปในความเป็นจริงของผู้อื่นได้โดยตรง โดยใช้ความโล่งแจ้ง หรือญาณทิพย์ เสียงภายใน แม้ว่าความสามารถนี้จะหายาก หรือขาดหายไปในพวกเราส่วนใหญ่ แต่จากการฝึกฝน เราสามารถเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับส่วนนี้ได้ จักระตาที่ 3 ของคุณ สามารถให้ของขวัญมากมายแก่คุณ รวมถึงความสามารถในการมองผ่านการหลอกลวง หรือเห็น ได้ยิน ในสายตาของคุณ ภาพเหตุการณ์ที่มีรายละเอียดที่ยังไม่ได้กล่าวถึง หรือคุณอาจมีความรู้สึกจู้จี้ว่า สิ่งที่สำคัญกว่านั้นอยู่ใต้ผืนผิวของสิ่งที่ใครบางคนพูด หรือการหยอกล้อด้วยวาจา เนื่องจากจักระอัชนาทำให้คุณสามารถรับรู้คนและประสบการณ์ได้โดยตรง โดยไม่มีม่านภาพลวงตาหรือความหลงผิด ซึ่งช่วยหลีกเลี่ยงปัญหาที่จะเป็นผลมาจากการรับรู้ที่ผิดพลาด คุณอาจได้ยินเสียงความกังวลว่ามีคนพยายามปกปิดจากคุณ หรือแม้แต่ว่าพวกเขาไม่รู้ตัว พวกเขาอาจมีความรู้สึกคลุมเครือเกี่ยวกับเหตุการณ์ภายในที่พวกเขายังไม่ได้เรียนรู้ที่จะอธิบาย เช่น ความรู้สึกเจ็บปวดบางประเภท หรือการตอบสนองสรีรวิทยาหรือกล้ามเนื้อ เมื่อทำงานในระดับที่จักระที่ 6 ผู้คนมักจะมีจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ การใช้ชีวิตในระดับจักระอัชนาทำได้ง่าย ต่อการค้นหาความงามและความอัศจรรย์ในแต่ละช่วงเวลา และความหมายส่วนบุคคลในความรู้จักรวาล มันเป็นประสบการณ์ในความเงียบของการเป็น ปรัชญาการตายของอัตตาคือชีวิตของจิตวิญญาณ ในด้านจิตวิทยา การล่มสลายของบุคคล หรือว่าหน้ากาก คือการเปิดเผยของบุคคลจริง ในทั้งสองอย่าง ตัวตนเทียมจะหายไป เพื่อให้ตัวตนที่แท้จริงปรากฏขึ้นมา ที่จุดตื่นขึ้นในจักระแรกถึงจักระที่ 5 คุณสามารถย่ออัตตาที่เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางของคุณ เพื่อให้มันใช้จิตใจและความรู้สึกของคุณน้อยลง และใช้อำนาจน้อยลง เหนือการกระทำของคุณ การเปลี่ยนแปลงนี้เริ่มต้นอย่างจริงจังในจักระที่ 4 แต่เฉพาะในจักระที่ 6 และ 7 เท่านั้น ที่คุณสามารถก้าวข้ามความเห็นแก่ตัวได้อย่างเต็มที่ไม่เสมอไปไม่ใช่ทุกที่ไม่มีการรับประกัน แต่อย่างน้อยบางครั้ง คนอื่นมักจะรู้สึกถึงสนามพลังงานของใครบางคน ที่มีการเปิดจักระตาที่ 3 นี้ และแสดงความเคารพโดยไม่ต้องพูดอะไรสักคำ การสื่อสารมีแนวโน้มที่จะง่ายขึ้น และตรงประเด็นมากขึ้น ในขณะที่คุณพัฒนาความสามารถในการเชื่อมต่อกับจักระอัชนาและเปิดตาที่ 3 ของคุณ แม้ว่าคุณจะติดป้ายสัญญาณ การรับรู้ทางจิตหรืออย่างไร คุณมักจะมองเห็นและได้ยินความจริงภายในของผู้อื่นได้อย่างดี ด้านมืดของการเปิดจักระตาที่ 3 ปัญหาและความท้าทาย ยึดติดกับการหลงทางทางจิตใจและฝันกลางวัน ยึดติดกับพลังงานจินตนาการและบอกคนอื่นว่าคนคนหนึ่งรู้แจ้งมากกว่าความเป็นจริง ด้านลบของจักระอัชนาสามารถอยู่ในรูปแบบของการขาดหรือการแสดงออกมากเกินไปของคุณสมบัติ การขาดจักระที่ 3 รวมถึงการไม่ไวต่อผู้อื่น ปิดกั้นการรับรู้เกี่ยวข้องกับความรู้สึกและความโน้มเอียงของพวกเขา ในคนส่วนใหญ่ ตาข้างในนี้ยังคงปิดอยู่ สัตยานัตตา ซารัสวาติกล่าวว่า แม้ว่าพวกเขาจะเห็นเหตุการณ์ของโลกภายนอก แต่ความรู้สึกและความเข้าใจในความเป็นจริงก็ไม่สามารถได้รับได้ในแง่นี้ เรามองไม่เห็นความเป็นจริงได้อย่างแท้จริงของโลก ไม่สามารถมองระดับที่ลึกกว่าของการดำรงอยู่ของมนุษย์ได้ มันง่ายที่จะตกอยู่ในการตีความผิด หรือการฉายภาพหลังจากการเปิดจักระที่3 อคติ ความชอบ และอคติของคุณ เราทุกคนก็มี อาจทำให้สัญชาตญาณของคุณผิดไป หรือทำให้คุณเข้าใจผิดเกี่ยวกับความหมายและแรงจูงใจของผู้อื่น รากเหง้าในอดีตของปัญหาจักระที่ 6 ไม่ว่าจักระตาที่ 3 ของพวกเขาจะเปิดหรือไม่ก็ตาม ทุกคนอย่างน้อยก็มีความสามารถตามสัญชาตญาณเล็กน้อย แม้แต่ผู้ที่ดูเหมือนถูกขังอยู่ในจิตสำนึกทางปัญญาของพวกเขา การไม่ใช้สัญชาตญาณของเรากำลังทำให้ตัวเองโง่เขลา โดยปิดแหล่งข้อมูลที่สิ่งมีชีวิต mind body ของเราอาจสามารถรับรู้ได้ เด็กและคนหนุ่มสาวมักจะท้อแท้จากการพัฒนาสัญชาตญาณและจักระอัจนา คิดยังมีเหตุผล พวกเขามักจะถูกกล่าวว่าอย่าเป็นคนฝันกลางวัน นอกจากนี้ เด็กที่มีเพื่อนในจินตนาการมักจะท้อแท้ ผู้ที่ต้องการใช้สมองซีกขวา จินตนาการและสร้างสรรค์ มักถูกชักชวนให้เน้นการใช้สมองด้านซ้ายมากเกินไป ซึ่งเป็นด้านเชิงตรรกะและเชิงแก้ปัญหา และละเลยด้านขวา บางคนได้รับคำแนะนำไม่ให้พัฒนาความสามารถทางศิลปะ เพราะพวกเขาจำเป็นจะต้องหาเลี้ยงชีพที่ดี และเงินจะหายาก หากพวกเขาไม่สมเหตุสมผลเกี่ยวกับการเลือกอาชีพ เมื่อพวกเขาบอกว่าพวกเขามีประสบการณ์โดยสัญชาตญาณที่มาพร้อมกับการเปิดใช้งานจักระตาที่ 3 คนอื่นก็จะคิดว่าพวกเขาบ้า ความแตกต่างระหว่างจินตนาการและสัญชาตญาณ เขาอ้างว่าคุณสามารถใช้สัญชาตญาณได้หลังจากที่คุณศึกษาวิชาอย่างละเอียดถี่ถ้วน เช่นเดียวกันกับที่นักโหราศาสตร์สามารถใช้ความรู้ทั้งหมดของเขาโดยสัญชาตญาณ หากไม่มีการศึกษา บางครั้งก็เป็นสัญชาตญาณ และบางครั้งก็เป็นจินตนาการ เส้นทางของร่างกายและอารมณ์โทนความรู้สึกในจักระตาที่ 3 การเปลี่ยนแปลงส่วนบุคคลในจักระตาที่ 3 การปลูกจักระอัจนา เปิดอาณาจักรแห่งความเป็นไปได้ และความงามที่คาดไม่ถึง เราค้นพบว่าเราเป็นมากกว่าที่เรารู้ หรือมากกว่าที่เราเคยจินตนาการไว้ เราเห็นประสบการณ์ของเราจากทิวทัศน์ที่สดใหม่ และพบว่าตัวเองอยู่ในสภาวะจิตสำนึกที่ดีขึ้น ซึ่งเราสามารถรับรู้ได้อย่างชัดเจน ว่าเรากำลังส่งผลกระทบและได้รับผลกระทบจากผู้คน สถานที่ และรูปแบบรอบตัวเรา นี่เป็นการเปลี่ยนแปลงภายในมากกว่าการเปลี่ยนแปลงภายนอก ผู้สังเกตที่เฝ้าดูเราอาจไม่สังเกตเห็นความแตกต่าง แทนที่จะติดอยู่ในหล่มของคำพูดและความกังวล เรามีโอกาสที่จะนำแสงสว่างความงามและความสุขมาสู่ชีวิตของเรามากขึ้น อันเป็นผลมาจากการเปิดจักระตาที่3ในการเต้นรำของความเป็นคู่ที่มีอยู่ในชีวิตประจำวันของเรามีโอกาสเสมอที่จะหลงทางในเขาวงกตแห่งอุปสรรคที่อาจเกิดขึ้นเพื่อให้เกิดความอุ่นใจ การรักษาจิตใจของเราให้จดจ่ออยู่กับด้านที่มีแดดของเส้นทางจักระตาที่3นั้นง่ายกว่าเมื่อเราสามารถยอมรับการแสดงออกที่สมดุลภายในจิตสำนึกของพยานได้อย่างเต็มที่จักระอัชนาเป็นศูนย์เป็นพยานที่ซึ่งคนคนหนึ่งกลายเป็นผู้สังเกตการณ์ทั้งหมดรวมถึงเหตุการณ์ภายในร่างกายและจิตใจ สวามี ศิวานันดา สารัสวาติ ได้กล่าวไว้ว่าเมื่อจักระอัชนาถูกปลุกให้ตื่นขึ้น ความหมายและความสำคัญของสัญลักษณ์และการฉายแววเข้าสู่การรับรู้อย่างมีสติและความรู้โดยสัญชาตญาณก็เกิดขึ้นอย่างง่ายดายและจะกลายเป็นผู้เห็นนั่นเองนะคะจิตสำนึกของพยานหมายถึงการเฝ้าดูโดยไม่ได้รับผลกระทบโดยไม่มีการตัดสินใดๆตัวอย่างเช่นมีคนสองคนทะเลาะกันและคนหนึ่งกำลังดูอยู่คนดูที่ไม่เข้าไปเกี่ยวข้องคือพยานในทำนองเดียวกันพยานที่อยู่ภายในคือผู้ที่สังเกตกิจกรรมทั้งหมดของสถานะตื่นรู้โดยไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับพวกเขาครูบางคนเปรียบเทียบจิตสำนึกของพยานกับการดูหนังคุณนั่งอยู่ในโรงภาพยนตร์และจดจ่ออยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นบนหน้าจอของคุณเท่านั้นแต่อย่าเป็นผู้แสดงในภาพยนตร์นั่นคืออุดมคติที่ดีนะคะนอกจากนี้จักระอัชนายังสามารถนำมาซึ่งการผสมผสานที่กลมกลืนคุณสมบัติชายและหญิงภายในตัวตนภายในตัวคุณ คุณเริ่มมีความสามารถและความอ่อนไหวเกือบทั้งหมดของทั้งสองเพศในขณะรู้สึกอิสระที่จะซื่อสัตย์ต่อตัวเองโดยสิ้นเชิงประสบการณ์จักระตาที่3นี้รวมถึงการรวมกันระหว่างด้านที่อ่อนโยนกว่าบำรุงเลี้ยงและด้านที่มีพลังและแน่วแน่กว่าของคุณมันโอบรับการรวมกันระหว่างสองตรรกะและสัญชาตญาณและการรวมกันระหว่างคุณสมบัติของจักระทั้งหมดในขณะที่คุณดึงพลังงานประเภทที่เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบันของคุณสัญชาตญาณช่องทางหนึ่งของการรับรู้จักระอัชนาต้องการการเปิดกว้างและความไว้วางใจ สัญญาณและข้อมูลที่บอกคุณว่าเมื่อไหร่ที่ควรไว้วางใจ และเมื่อไหร่ไม่ควรไว้วางใจ โดยพื้นฐานแล้วมันเป็นโหมดการตอบสนองของสมองซีกขวา ซึ่งคล้ายกับการทำสมาธิมากกว่าโหมดการให้เหตุผล และการคำนวณของสมองซีกซ้าย การปรับสมดุลพลังงานของทั้งสองซีกโลก ช่วยให้คุณติดต่อกับตัวตนที่สูงขึ้นได้มากขึ้น ความเป็นจริงของจักระที่ 6 เป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรที่ลึกลับ เพราะส่วนใหญ่มันทำงานนอกเหนือขอบเขตของประสาทสัมผัสทั้ง 5 ความเข้าใจอย่างลึกซึ้งจากจักระตาที่ 3 สามารถชี้นำเราให้กระทำในลักษณะที่ให้เกียรติจิตวิญญาณภายในของเราเอง เพื่อประโยชน์ของผู้อื่นและสิ่งมีชีวิตทั้งหมด และทนุถนอมจิตวิญญาณที่มีชีวิตของผู้อื่น ในฐานะหนึ่งเดียวกันกับเราเอง ด้วยการกระตุ้นอัจนา จิตใจของเราจะกลายเป็นวัดส่วนตัวที่มีรากฐานที่เรียบง่ายและมั่นคง และฉากชีวิตของความงามอันน่าทึ่ง ความอัศจรรย์ และความลึกลับที่ไม่อาจหยั่งรู้ได้ดำเนินการเพื่อเปิดใช้งานจักระตาที่ 3 วัตถุประสงค์ก็คือ แสดงภาพแนวทางปฏิบัติที่ดีที่สุดของคุณ หลับตาและมองเข้าไปข้างใน นำการรับรู้ของคุณไปที่จักระตาที่ 3 ที่กึ่งกลางหน้าผาก เหนือดั้งจมูกของคุณ ลองนึกภาพว่าคุณกำลังมองเข้าไปในหน้าจอวิดีโอแบบพาโนรามา นึกภาพตัวเองเหมือนในอดีต เมื่อคุณกำลังทำสิ่งที่คุณภูมิใจที่ได้ทำได้ดีพอสมควร หากคุณฟังมาถึงจุดนี้ อยากจะขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามนะคะ หากคุณชอบคลิปวิดีโอนี้ ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็ติดตามให้ด้วยนะคะ ก่อนจากกันไปขอให้ทุกคนมีวันที่ดีแล้วก็มีความสุขนะคะ ถ้ามีเวลาก็อย่าลืมทำสมาธิกันนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ